ไอคอน App Store หาย หรือว่าไอคอนต่างๆที่ติดมากับเครื่องหาย ใครที่ใช้มือถือระบบ iOS ไม่ต้องตกใจ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเรียกคืนไอคอนทั้งหมดกลับคืนมา และเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก่อนนะครับ ในนะครับ หน้าจอนะครับของ iPhone ของผมเนี่ย มันจะไม่มี App Store นะครับ มันจะหายไปนะครับ หรือว่านะครับของเพื่อนๆนะครับ อาจจะเป็นแอปของระบบนะครับ ที่ติดมากับเครื่องนะครับ มันหายไปนะครับ แต่หลักๆเลยนะครับ จะเป็น App Store เนี่ยที่เอาไว้ดาวน์โหลดแอปเนี่ยมันหายไปนะครับ วิธีการเอากลับคืนมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ การตั้งค่านะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับเลื่อนหานะครับ เลื่อนหาคำว่าทั่วไปเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนมาแตะที่หัวข้อนะครับถ่ายโอนหรือรีเซ็ตนะครับ iPhone นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ จะมีคำว่ารีเซ็ตนี่นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่คำว่านะครับ รีเซ็ต การจัดเรียงไอคอนบนหน้าจอโฮมนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลือกที่คำว่ารีเซ็ตหน้าจอโฮมนะครับ ที่เป็นตัวแดงๆนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปดูนะครับว่ามันกลับมาหรือยังนะครับ App Store นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้มันไม่มีนะครับ App Store เนี่ยมันจะกลับมาที่หน้าจอเราเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะสามารถเข้าใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ